มีปัญหาปรึกษาเฮียช่วงธรรมะประจำใจ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ ธรรมะประจำใจที่ใช้ในชีวิตประจำวันใน อี พี ก่อนๆเนี่ยผมได้ลงไปแล้วหลาย อี พี ก็ได้มีคนที่ฟังแล้วก็หลังไมค์กับผมในการถามเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจอะไรต่างๆ ซึ่งผมก็ได้ตอบไปแล้วหลายท่าน แต่มีอยู่สองคำถามครับที่เรียกว่าตอบแบบสั้นๆไม่ได้ แล้วก็คิดว่าสองคำถามนั้นเนี่ยถ้ามาตอบในคลิปมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า วันนี้ผมจะนำสองคำถามนั้นมาตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ เขาถามว่าเฮียครับ ในคลิปก่อนๆเนี่ยได้จับประเด็นว่า เค พี ไอ ของการที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ยก็คือศีล เพราะว่าศีลเป็นข้อห้ามเป็นข้อกำหนดของกรรม เขาว่าคนเราเนี่ยเกิดมาก็คือตามกรรมใช่ไหมครับ กรรมเป็นตัวที่ทำให้คนเราเนี่ยอายุยืนยาวสั้นไม่เหมือนกัน ความสมบูรณ์ของร่างกายไม่เหมือนกัน รูปร่างหน้าตาชาติตระกูลไม่เหมือนกัน แต่กรรมเนี่ยมันถูกควบคุมโดยศีล เพราะศีลคือการควบคุมการกระทำ ซึ่งการกระทำก็คือกรรม แปลว่าศีลเนี่ยน่าจะเป็น เค พี ไอ ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คำถามดีมากเลยครับ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ ธรรมะประจำใจที่ใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมจะตอบคำถามแรกแล้วครับ เชิญครับ ตามความเชื่อในศาสนาพุทธนะครับ การที่เราจะอยู่ภพภูมิอะไรเนี่ย มีกรรมเป็นตัวกำหนด กรรมก็ประกอบด้วยกรรมขาวกับกรรมดำ หมายถึงกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับ กรรมจะเป็นตัวกำหนด และแต่ในภพแต่ละภูมิก็จะมี เค พี ไอ ของกรรมเป็นตัวกำหนด ภพที่เป็นมนุษย์ ภูมิที่เป็นมนุษย์ ภพคือที่อยู่ก็คือโลกเรา มนุษย์อยู่ในโลกใช่ไหมครับ ภพคือโลก ส่วนภูมิคือความเป็นมนุษย์ มนุษย์เราอยู่ในภพโลก ก็คือว่าเราอยู่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะครับ มนุษย์ของเราเนี่ยมีศีลห้าเป็นตัวกำหนดครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แต่ว่าก็มีศีลที่มากกว่าศีลห้า เช่นศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ด แต่ทุกคนก่อนที่จะไปถึงศีลข้ออื่นก็ต้องมีห้าข้อหลัก ถูกไหมครับ ห้าข้อหลักเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นพระสงฆ์ คุณจะเป็นภิกษุณี ยังไงคุณต้องผ่านห้าข้อหลักก่อน ส่วนศีลที่แตกต่างกัน อันนั้นเนี่ย ข้อกำหนดเหล่านั้นก็เป็นข้อกำหนดที่มีไว้เพื่อดูแลเรื่องบุคลิกภาพ จริยวัตร ควบคุมการปฏิบัติให้สมกับฐานานุรูป ให้สมกับ status ที่เป็น แต่หลักๆแล้วคือศีลห้าครับ ศีลข้ออื่นสำคัญไหมสำคัญ แต่เป็นข้อรองที่เป็นเรื่องของบทวินัยที่เป็นเรื่องของข้อปฏิบัติเฉยๆ แต่ศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นแม่บทของ ความเป็นมนุษย์ เค พี ไอ ยกตัวอย่างนะครับ ศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ การทำร้าย การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แน่นอนข้อนี้ถ้าส่งผลลบ ผลลบของศีลข้อนี้คือคุณไปทำร้ายเขา คุณก็ย่อมได้รับกรรมแห่งการทำร้าย คุณไปตัดแขนตัดขาแยกอวัยวะ มันก็จะยังผลทำให้อวัยวะคุณเนี่ยไม่สมบูรณ์ สุขภาพไม่แข็งแรง คุณไปพรากเขาก่อนระยะเวลาอันควร พรากเขาก่อนที่เขาจะสิ้นอายุขัย มันก็จะส่งผลต่อความมีอายุยืนยาวของท่านในภพที่เป็นมนุษย์ อันนี้คือข้อแรกที่กำหนดเรื่องรูปพรรณสันฐานวรรณะ เรื่องสุขภาพ เรื่องความมีอายุยืนยาว ถ้ากรรมที่เป็นลบส่งผล มันก็ส่งผลในทางลบ แต่ถ้ากรรมที่เป็นบวกส่งผล กรรมที่เป็นบวกของศีลข้อหนึ่ง ก็คือเมตตานอกจากคุณไม่ทำร้ายเขาแล้ว คุณยังเมตตา คุณยังเกื้อกูลช่วยเหลือคน แน่นอนย่อมส่งผลให้คุณมีผิวพรรณวรรณะที่ดี มีรูปร่างหน้าตาดี มีอายุยืนยาว อยู่ในชาติตระกูลที่ดี มีทรัพย์สมบัติที่ดี เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม อันนั้นคือขั้นกว่า เห็นไหมครับ ศีลข้อที่หนึ่ง ควบคุมเรื่องของความเบียดเบียน การทำลายซึ่งกันและกัน การประหัตประหารเอาชีวิต ขั้นลบเป็นยังไง ขั้นบวกเป็นยังไง นี่คือศีลข้อที่หนึ่งครับต่อไปครับเป็นศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สอง ข้ออทินนา ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ไปเอาของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง การโลภ การคอร์รัปชัน การฉ้อฉล ทั้งหมดอยู่ในข้อนี้ไม่ใช่แค่ลักทรัพย์อย่างเดียว ข้อนี้เป็นข้อที่เรียกว่าเป็นข้อเกี่ยวกับว่าการไปเอาของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองมาเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดังนั้นข้อนี้เพื่อนๆอาจจะเดาได้ละ ผลลบของมันก็คือทำให้คุณมีฐานะที่ยากจนหรือเวลาที่คุณมีของมามีทรัพย์สมบัติมาไม่สามารถเก็บไว้ได้ เพราะว่าข้อนี้มันเกิดจากคุณไปลักทรัพย์ของคนอื่น แล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดังนั้นกรรมของมันก็จะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนด้วยการที่ทรัพย์สินหายเป็นประจำ ถูกไฟไหม้ ถูกขโมยโจรขึ้นบ้าน หรือคุณอยู่ในฐานะ พอเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่อยู่ในฐานะที่ ยากจนลำบากแต่ขั้นกว่าขั้นกว่าของอทินนาก็คือ นอกจากที่คุณจะไม่ไปลักทรัพย์แล้ว คุณยังมีการแจกทรัพย์ด้วยการให้ทาน แน่นอนครับ ขั้นกว่าของข้อนี้ก็จะส่งผลให้คุณเป็นผู้ที่มีฐานะดี รักษาทรัพย์สมบัติของคุณอยู่ ไม่มีโจร ไม่มีขโมย ทำของตกก็ได้คืน ทำของหายก็ได้คืน เพราะว่ามันเกิดจากข้อที่คุณไม่ได้อยากจะไปได้ของคนอื่น สับหนำซ้ำคุณยังไปช่วยคนอื่น ดังนั้นคุณก็จะเจอแต่กัลยาณมิตร จะเจอโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่เป็นลาภลอย หรือจะเป็นโชคที่เกิดจากการทำงาน คือทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมาหมด ก็เกิดจากอานิสงส์ของศีลข้อนี้ครับ ครับ ข้อต่อไปข้อที่สาม ข้อกาเม ข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่ควบคุมความประพฤติความที่คุณอยู่ในจริยธรรม ถ้าคุณมีคนรักมีครอบครัว คุณก็ดูแลในครอบครัว ไม่ไปแย่งชิงคนรักคนอื่น ไม่ไป ประพฤติผิดลูกเมียคนอื่น ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ควบคุมจริยธรรมทางด้านการครองเรือน แน่นอนกรรมของมันก็จะส่งผลให้คุณไม่สมหวังในความรัก เอ่อ ให้คู่คุณถูกแย่งชิงบ้าง แต่ขั้นกว่าของเขาคือข้อนี้ขั้นกว่าของกาเมก็จะเป็นข้อของพรหมจรรย์ นอกจากคุณไม่ไปแย่งชิงไม่อะไรต่างๆ คุณยังมีความบริสุทธิ์ในกาม คุณก็จะละนิวรณ์ได้ เพราะนิวรณ์ห้าเนี่ยข้อแรกเลยคือกามฉันทะ พอคุณละนิวรณ์ได้ข้อนี้เป็นยังไง ข้อนี้ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะตัดกิเลสได้เร็วกว่าคนอื่นเขา หรือในกรณีที่คุณครองสถานะเป็นฆราวาส คุณก็ได้ครอบครัวที่ดี ลูกหลานเชื่อฟังภรรยารักใคร่กัน เกิดจากการที่คุณทำกรรมดีของข้อนี้ครับ ครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวาจา ถ้าเราผิดศีลข้อนี้เนี่ยแปลว่าเราไปโกหก แล้วก็ไอ้การโกหกของเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หรือแม้กระทั่งคำโกหกของเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อน เช่นโกหกเบาๆ พูดส่อเสียดพูดแดกดัน ทำให้เขารู้สึกเสียใจ หรือแม้กระทั่งการพูดจาไร้สาระอะไรต่างๆ พวกนั้นก็ถือว่าอยู่ในศีลข้อนี้ กรรมของมันก็คือทำให้คุณเป็นคนที่อาจจะมีน้ำเสียงที่ผิดปกติ น้ำเสียงคุณจะไม่กังวาน คุณจะมีปัญหาเรื่องการใช้เสียง คุณจะมีปัญหาเรื่องเครดิต พูดแล้วไม่มีคนเชื่อ เนื่องจากว่าในอดีตคุณเคยทำผิดข้อนี้ แต่ขั้นกว่าของข้อนี้คือเขาเรียกว่าสัมมาวาจา สัมมาวาจาคือพูดดี พูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ เลือกในสิ่งที่จะพูด ไม่ซีซัวพูด ไม่พูดพร่ำเพรื่อในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ถ้าขั้นกว่าของศีลข้อนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ คำพูดคุณมีน้ำหนัก มีเครดิตต่อคน คุณสามารถเป็นผู้นำจิตวิญญาณ สามารถเป็นผู้นำที่พูดแล้วคนคล้อยตามได้ และคุณก็จะมีเสียงที่ดี มีแก้วเสียงที่ไพเราะ เป็นที่น่าชื่นชมของคนฟัง ก็มาจากการประพฤติในศีลข้อนี้ครับ มาถึงศีลข้อที่ห้าครับ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ถกเถียงกันหลายคนว่าข้อนี้คลุมอะไรบ้าง อันนี้เอาเป็นว่าตีความตามสไตล์ผมแล้วกัน ผมตีความว่าสุราเมรัยผมแยกกัน สุราคืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปของของแข็งของเหลวหรือแก๊สที่มีผลที่ทำให้มึนเมา ผมเรียกว่าสุรา ผมเชื่อว่าในสมัยพุทธกาล อาจจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ แต่ต้องบอกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ได้กล่าวไว้เนี่ย อากาลิโก ก็คือเหนือกว่ากาลเวลา แปลว่าสุราเนี่ยในหมวดสุราคุมทุกสิ่งที่จะมีในปัจจุบันและที่จะมีในอนาคต ส่วนเมลัยผมว่าหมวดมัวเมา เมลัยหมายถึงอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมัวเมาลุ่มหลงกับมัน ติดการพนัน อันนี้ถือว่าเป็นเมลัย หลายคนอาจจะแปลว่าสุราเป็นเหล้ากัน เมลัยเป็นเหล้าหมัก แต่ผมจะแปลตามสไตล์ผมนี้เพื่อชัดเจน หมวดนี้เรียกว่าหมวดมัวเมา มัวเมาคือการติดอะไรที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ มึนเมาส่งผลต่อสมอง ส่วนมัวเมาส่งผลต่อสติส่งผลต่อการโฟกัส กรรมของมันถ้ามึนเมาก็จะส่งผลทำให้เป็นคนขี้ลืม เป็นคนที่ ไอ คิว ต่ำ เนื่องจากว่ามันส่งผลต่อสมองทำให้สมองทำงานได้ไม่ดี อาจจะเกิดความผิดปกติทางสมอง ส่วนมัวเมาจะทำให้เป็นคนที่ขาดการโฟกัส ขาดสติ เพราะว่ามัวเมาสิ่งที่ทำมากๆมันทำให้ขาดสติ ดังนั้นนี่คือขั้นที่เป็นกรรมขั้นลบ แต่ถ้าเป็นขั้นกว่ากรรมดีของตัวศีลข้อนี้ก็คือสัมมาสติ สัมมาสติคือแปลว่าคุณมีสติรู้การกระทำตลอดเวลา ประพฤติในในธรรมข้อนี้ตลอดเวลา ก็จะส่งผลทำให้เป็นคนที่มีสติ มี ไอ คิว ที่ดี มีความจำเป็นเลิศ หนำซ้ำยังมีการโฟกัส มีสมาธิที่ดี เพราะว่าพอคุณไม่มัวเมาไม่หลงไหลเนี่ยคุณจะมีสมาธิในการทำงานใดๆให้สำเร็จลุล่วง และนี่ก็คือ เค พี ไอ ของศีลทั้งห้าข้อ บนแง่ลบและบนแง่บวก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ นั่นคือคำถามที่หนึ่ง ต่อไปเป็นคำถามที่สองครับ คำว่าศีลเสมอกันเนี่ยแปลว่าอะไร ศีลเสมอกันก็เลยได้เป็นสามีภรรยากันจริงหรือไม่ครับ ข้อนี้ผมขอแยกเป็นสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือศีลเสมอกัน เรื่องสองคือการได้เป็นคู่ครองกัน เรื่องศีลเสมอกันเนี่ย เสมอกันจะต้องเสมอกันทั้งทางกาย วาจา และทางใจ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่านายกกับนายขอไม่ได้ฆ่าสัตว์ทั้งคู่ แต่นายกเนี่ยเป็นคนชอบดูปลากัดไก่ชน ไปดูสุนัขกัดกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นการทรมานและมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับมัน มีความแบบเชียร์ให้อีกฝ่ายหนึ่งเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่ง แม้ว่าทั้งคู่นายกกับนายขอเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดทางกาย แต่ทางใจเนี่ยนายกเป็นเอามาก คือมีความอยากจะให้มีการทำร้ายกันเพื่อผลชัยชนะ ทั้งที่นายขอเองก็รู้สึกสงสารจะไม่เข้าไปดูแบบนี้เด็ดขาด หรือแม้กระทั่งนายกเวลาไปทานอาหารชอบชี้ชอบเลือกชอบแบบว่าอยากจะได้สัตว์ตัวไหนแล้วก็ให้เขาทำสดๆ นายขอก็เรียกว่าทานสิ่งที่ตายมาแล้วไม่ได้ไปรู้เห็นจากการฆ่าไม่ได้เป็นการเจาะจงให้เกิดการฆ่านายกอาจจะบอกกับนายขอว่าก็สัตว์มันเกิดมาเป็นอาหารเรา อันเนี้ยใครเป็นคนบัญญัติครับ มนุษย์เป็นคนบัญญัติ เพราะว่ามนุษย์อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เราเลยกำหนดว่าไก่เป็นอาหารมนุษย์ ปลาเป็นอาหารมนุษย์ หมูเป็นอาหารมนุษย์ วัวควายเป็นอาหารมนุษย์ เราได้ถามมันหรือยังว่าไก่อยากเป็นอาหารมนุษย์ไหม วัวควายอยากเป็นอาหารมนุษย์ไหม หมูอยากเป็นอาหารมนุษย์ไหม เพราะเขาก็มีครอบครัวเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อมาเป็นอาหารมนุษย์ แต่เพราะมนุษย์ไปตั้งว่าเขาเป็นอาหารเรา เนื่องจากเราอยู่ส่วนบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ลองคิดกลับกันสิครับ ถ้าสมมุติว่ามีเอเลี่ยน เผ่าพันธุ์หนึ่งที่อยู่เหนือกว่าเรา แล้วเขาบอกว่าเขาต้องกินมนุษย์เป็นอาหาร เขาก็ต้องบอกว่าก็มนุษย์เป็นอาหารของเขา เขากินมนุษย์เขาก็ไม่ผิด เพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารแล้วเรายอมไหมอ่าอย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นต้น ดังนั้นจะเห็นว่านายกนายขอแม้ว่าทางกายเขาไม่ได้ทำผิดแต่ทางใจต่างกัน อันนี้เรียกว่าศีลไม่เสมอกันนะครับ ดังนั้นครับศีลเสมอกันเนี่ยจะต้องศีลข้อหนึ่งทางกายก็เสมอกัน วาจาก็เสมอกัน ทางใจเสมอกัน แล้วก็ไล่เป็นทีละข้อ แน่นอนศีลเสมอกันย่อมได้สถานะที่ใกล้เคียงกัน แต่จะมาเป็นเจอกันไหมขึ้นอยู่กับว่าเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาไหม อาจจะไม่เจอกันก็ได้อยู่กันคนละประเทศ แต่มีสถานะความเป็นอยู่ มีระดับของปัญญาสติปัญญา มีระดับของรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกัน อันนี้เรียกว่าศีลเสมอกัน ไม่จำเป็นจะต้องเจอกันหรือเป็นคู่ครองกัน ส่วนการที่ว่าได้มาเจอกัน ก็ต้องบอกว่ามาจากสองอย่างคือหนึ่งมีทำบุญด้วยกันมา เคยช่วยเหลือกัน หรือสองเคยทำกรรมด้วยกันมา เคยประหัตประหารกัน เคยล่วงเกินกันและกัน แล้วก็ตามมา ดังนั้นบุญและกรรมทำให้มาเจอกัน ส่วนการมาเป็นคู่ครองกัน อันนี้ก็มีเรื่องวาสนา มีเรื่องของการอธิษฐาน ที่ทำมาร่วมกัน เช่นในอดีตเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน แล้วก็ทำบุญในอดีต แล้วก็อธิษฐานก็มีแนวโน้มว่าในชาตินี้มาเป็นภรรยาสามีกันได้ แต่การเป็นสามีภรรยากันก็ไม่ได้เป็นคู่บุญเสมอไป บางทีก็จะเป็นคู่ศัตรูก็ได้ ดังนั้นการเป็นสามีภรรยาไม่จำเป็นต้องศีลเสมอกันก็ได้ จะเห็นว่าในบางครอบครัวภรรยากับสามีก็แตกต่างกัน ก็มีความสุขที่แตกต่างกัน ก็มีรูปร่างมีมีระดับของสติปัญญาหรืออะไรที่แตกต่างกัน ศีลไม่จำเป็นต้องเสมอกัน แต่อาจจะเคยช่วยเหลือกัน เคยอธิษฐานร่วมกัน เคยทำบุญบางอย่างร่วมกัน อันนี้เรียกว่าคู่บุญเกิดมาเพื่อเกื้อกูลกัน ส่วนตรงกันข้ามคือเคยทำร้ายกัน แล้วก็ตามมาเพื่อมาเป็นศัตรูกัน ก็สามารถเป็นสามีภรรยากัน เรียกว่าเป็นคู่ศัตรูก็ได้ ดังนั้นการเกิดเป็นสามีภรรยาก็ศีลไม่จำเป็นต้องเสมอกัน แต่อย่างน้อยต้องเคยทำอะไรร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ก็จะส่งผลให้เกิดมาเจอกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นไงครับ ก็วันนี้สองคำถามก็ใช้เวลามากพอสมควร แต่ขอบอกก่อนนะครับ คำตอบ อาจจะมีหลากหลาย อาจจะแตกต่างจากที่ที่ผมทำคลิปอันนี้ ไม่ต้องทะเลาะกันครับ อันนี้มันมาจากภูมิความรู้หรือว่าไอเดีย มาจากประสบการณ์ที่ผมศึกษาที่ได้นั่งคุยกับผู้รู้แล้วก็นำมาเก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์เล่าให้ฟัง อาจจะผิดอาจจะถูก ถ้าฟังแล้วชอบก็อนุโมทนาด้วย ถ้าฟังแล้วไม่ชอบข้ามไปนะครับ เราไม่ต้องถกเถียงกันว่าสิ่งนี้จริง สิ่งนี้ไม่จริง หรือหลายท่านอาจจะบอกว่าชาติที่แล้วไม่มีชาติหน้าไม่มี ไม่เป็นไรครับ ความเชื่อเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับ ก็อย่างน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ